ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน ก็ก่อนอื่นนะฮะออกตัวก่อนว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ในวันนี้นะครับดังนั้นเสียงอาจจะ แปลกๆไปบ้างนะครับอาจจะมีเสียงแหบหรือว่าเสียงหายนะครับก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่า สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เข้าเรื่องกันนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกับช่วงประสบการณ์ของผมนะครับที่เราจะพูดหุ้นเด้งสลับกับหุ้นดับไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะพูดได้ไปอีกกี่สัปดาห์เนอะเพราะว่าก็ไม่ได้ลงทุนมายาวนานขนาดนั้นที่จะเล่าอะไรได้มากมายนะครับแต่ก็ยังมีเรื่องให้เล่าก็เล่าไปก่อนนะครับ ก็เรื่องราวนะครับของวันนี้ที่จะเล่านะครับเป็นเรื่องของ JAS นะครับหรือว่า Jasmine International จำกัดมหาชนหลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าหุ้น JAS ถือว่าเป็นหุ้นที่คลาสสิกมากในตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่มีการเคลื่อนไหวหวือหวานะครับราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะรถไฟเหาะอยู่หน่อยๆนะครับเนื่องจาก JAS เนี่ยเป็นบริษัทที่มี ที่ เวลาถ้าใครไม่เคยมีประสบการณ์ไปห้องค้านะครับก็อยากจะให้ลองดูนะฮะไปที่ตามโบรกเกอร์เนี่ยเขาจะมีห้องค้าคือจะเป็นแบบคอมพิวเตอร์เยอะๆให้นะครับให้คนไปนั่งสั่งซื้อสั่งขายได้นะครับแบบเรียลไทม์เลยก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณลุงคุณป้าวัยเกษียณแล้วเขาก็จะไปนั่งกันเพราะว่าไปที่นี่ก็จะมีพวกกาแฟฟรีขนมฟรีสำหรับคนที่ลงทุนด้วยแล้วก็มาหาเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยครับก็ช่วงที่ JAS เคลื่อนไหวหนักๆเนี่ยโอ้โหทั้งห้องค้าก็จะพูดกันแต่ JAS JAS พูดกันด้วยหุ้นตัวเดียวเนี่ยแบบตื่นเต้นมากนะครับสนุกมากนะก็เคยไปครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกโอ้โหแบบคนเขาเล่นกันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยนะครับหุ้น JAS เนี่ยเป็นหุ้นที่มีความหวือหวามาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับใครอยู่มานานๆก็คงจะเห็นภาพกันดีเพราะว่าส่วนหนึ่ง JAS เนี่ยเป็นหุ้นที่ หนึ่งนะมีพื้นฐานธุรกิจที่ดีพอสมควรนะครับกลับมาพูดถึงเนื้อหาธุรกิจของเขาก่อนก็คือตัว Tree Broadband หรือว่าตัวที่เป็น อินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตที่ครองส่วนแบ่งการตลาดส่วนแบ่งตลาดต้นๆอันดับของประเทศไทยนะครับก็ถือว่าจริงๆแล้วพื้นฐานเขาเนี่ยมีพื้นฐานนะฮะมีพื้นฐานคือโอเคเลยแต่ตัวที่มาทำให้ราคาเคลื่อนไหวบ่อยเพราะ JAS เนี่ยเขาจะเป็นบริษัทที่ชอบทำอะไร เขาเรียกว่าอะไรล่ะทำ big project อะครับเช่นแบบช่วงนึงเคยไปประมูล 4G นะใช่ไหมที่เคยทำท่าว่าจะทำสัญญาณทำโครงข่ายโทรศัพท์มือถือนะครับบางทีก็มีคดีฟ้องร้องนู่นนี่นั่นนะครับก็กลายทำให้ JAS เนี่ยเป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะรถไฟเหาะเพราะว่าเขาเจอประเด็นจำนวนมากนะครับจำนวนมากที่เข้ามากระทบบริษัทที่ทำให้ราคาเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าบางข่าวก็เป็นข่าวดีมากๆบางข่าวก็เป็นข่าวร้ายมากๆนะครับอย่างตอน ที่ช่วงที่ JAS ไปประมูล 4G นะครับ จำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยโบรกเกอร์ต่างประเทศนะครับประเมินมูลค่าให้หุ้น JAS เนี่ยประมาณสัก ไม่ถึงบาทอะ 0 จุดเท่าไหร่บาทไม่รู้จำไม่ได้คือโอ้โหแบบปรับมูลค่าลงโหดร้ายมากนะครับจากหุ้นราคาประมาณ10บาทอะไรเงี้ยนะครับก็กลายเป็นหุ้นที่มีความเคลื่อนไหวสูงมากๆนะครับไม่ว่าจะเล่นแบบธรรมดาหรือว่าเล่นแบบ derivative นะครับก็โอ้โหแบบเป็นหุ้นที่มีความเคลื่อนไหวแบบสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นหุ้นยอดนิยมสำหรับนักเก็งกำไรนะครับเพราะว่าจริงๆ JAS ถือว่ามี volume พอสมควรเลยนะครับมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเขาเนี่ยถือว่าหลายหมื่นล้านนะครับดังนั้นเราจะเข้าจะออกเนี่ยคนที่มีเงินเยอะหน่อยเขาเก็งกำไรได้ไงบางทีหุ้นบางตัวมันตัวเล็กๆเกินไปนะครับคนอยากจะเก็งกำไรก็เข้าไม่ได้เพราะว่าเข้ายากออกยากไงมันออกได้ไม่ทันการแต่ JAS ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่ที่ก็หุ้นกลางที่มี sizing พอสมควรเลยที่จะเข้าออกได้นะครับแล้วก็กลายเป็นหุ้นยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามักจะมี story อะไรใหม่ๆเข้ามาให้นักลงทุนได้หวือหวากันนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็รู้จัก Jasmine นะฮะ JAS รู้จัก JAS ตั้งแต่ตอนเข้าตลาดใหม่ๆแล้วนะครับเพราะว่าก็เป็นหุ้นที่ดังอะเนอะใครๆก็น่าจะต้องรู้จัก JAS นะครับผมเนี่ยเริ่มต้นเล่านี่จะเข้าเรื่องประสบการณ์แล้วนะก็คือประสบการณ์ที่ผมซื้อ JAS ครั้งแรกเลยนะครับก็เป็นประมาณไม่เกิน3เดือนแรกของการลงทุนเรียกได้ว่าแบบใหม่มากๆนะครับเป็นมือใหม่มากๆนะตอนนั้นนะครับก็จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยหุ้น JAS เนี่ยตกแบบราคาหุ้นจะอยู่ประมาณสัก5 4 5 บาท5 บาทบวกลบประมาณนี้5 บาทบวกลบนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีเรื่องประเด็นการฟ้องร้องนะครับมีคดีฟ้องร้องที่ยืดเยื้อแล้วก็ยาวนานนะครับซึ่งผมเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้ไปรู้หรอกว่าเขาฟ้องร้องอะไรกันนะพูดกันแบบเมาๆเลยนะครับก็รู้ว่าเขามีฟ้องร้องกันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าราคามันถูกกดดันนะครับว่าคนก็เดาไม่ถูกว่าแจ๊สจะชนะหรือแพ้นะครับก็ราคาก็ลงมาเยอะมากนะครับก็น่าจะลงมาจากสัก 7-8 บาทมาเหลือสัก 4-5 บาทอะไรเงี้ยนะครับก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ติดตามหุ้นเนี้ยนะแต่ตอนนั้นต้องเข้าใจว่า3เดือนแรกของการลงทุนเนี่ยผมก็เป็นนักลงทุนที่มือใหม่นะครับก็เล่นหุ้นตอนนั้นยังไม่ได้เลือกเลยมั้งว่าอยากจะเป็นเทคนิคหรืออยากจะเป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับก็ซื้อแบบซื้อไปด่าลงทุนไปเรื่อยอะไรเงี้ยอะไรที่น่าจะได้กำไรก็ซื้อไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็จำได้ว่าวันนั้นเนี่ยขับรถออกไปข้างนอกนะครับไปนอกบ้านก็กำลังจะไปธุระอะไรเงี้ยนะครับก็ช่วงกลางวันเนี่ยนะครับตัวของ JAS นะครับก็มีการประกาศออกมาว่าชนะคดีฟ้องร้องนะครับก็โอ้โหข่าวก็คึกโครมมากๆว่าหุ้นต้องขึ้นแน่ๆเลยนะครับผมก็ด้วยความที่ด่วนได้ใจเร็วนะครับก็จอดรถลงข้างทางเลยครับจอดรถแล้วก็มันจะเปิดตลาดอยู่แล้วตอนนั้นนะฮะตอนที่เห็นข่าวนะครับก็เคาะซื้อ ATO ของภาคบ่ายไปนะครับก็ซื้อไปราคาแถวๆ7บาท ก็ใช่ครับเมามากครับเพราะว่าจริงๆเราไม่รู้เลยนะหมายถึงว่าเป็นการคือผมอ่ะหยิบประสบการณ์เรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าผมจะบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่สอนผมเยอะนะเนื่องจากคือผมซื้อแบบไม่มีหลักการอะไรเลยหนึ่งคือไม่ได้ดูกราฟจะบอกว่าเป็นเทคนิคก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ดูกราฟส่วนจะดูปัจจัยพื้นฐานก็ไม่ได้อีกเพราะว่าก็ไม่ได้ประเมินมูลค่าหุ้นคือเห็นข่าวดีปุ๊บก็ซื้อเลยกะว่าเก็งกำไรว่าคนจะต้องโอ้โหราคาจะต้องกลับไปที่เดิมแน่เลย8บาท9บาทนะกินกำไรนะครับคิดแค่นี้เองคือแบบไม่ได้มีพื้นฐานหลักการอะไรเลยนะครับก็เรียกว่าเป็น over confidence bias ก็ได้คือความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปว่าเฮ้ยกำไรแน่เลยวะมาแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับก็ราคาเปิดก็7บาทกว่านะครับ ตลาดเปิดได้ไม่นานนะฮะก็ ราคาก็เริ่มลงนะครับราคาก็เริ่มลงแล้วก็ผมก็เริ่มไปอ่านข่าวนะฮะไปอ่านข่าวซุบซิบนู่นนี่นั่นนะครับก็กลับไปดูกราฟก็จริงๆแล้วกราฟมันขึ้นมาสักพักแล้วประมาณสัก 2-3 วันก่อนที่ข่าวจะประกาศนะครับก็เริ่มตั้งคำถามว่าเฮ้ย แบบ มันช้าไปหรือเปล่านะครับคือผมก็ไม่ได้บอกว่าจะมีคนรู้นะว่ามันจะชนะแต่ผมจะบอกว่ามันอาจจะคาดการได้ไหมว่ามันจะชนะเช่นคนที่เขาอยู่ในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้หรือเปล่าว่าคดีแบบนี้มันควรจะชนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้อยู่ในวงการนี้ไงก็ไม่ได้มีความรู้ด้วยซ้ำว่าเขาฟ้องกันเรื่องอะไรนะก็เลยแบบกลายเป็นว่า ก็เลย อยู่ในสภาพที่อ้าวทำยังไงดีอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายก็ขายออกไปในราคาประมาณ6บาท6บาทได้มั้ง6บาทกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็จำได้ว่าขาดทุนประมาณ 10% ภายในเวลาไม่กี่นาทีอ่ะมันเร็วมากนะคือเร็วมากคือเปิดตลาด7บาทกว่าปุ๊บแล้วก็ยังจอดรถอยู่ข้างทางอยู่เลยอ่ะจอดอยู่ประมาณไม่กี่นาทีอ่ะครับสัก15นาทีได้มั้งราคาก็ตกมาเป็น 10% แล้วอ่ะสุดท้าย ก็ยอมรับตัวเองเนาะยอมรับความจริงว่าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหุ้นนี้เลยอ่ะนะเป็นหุ้นที่น่าจะเรียกได้ว่าถ้าเป็นประสบการณ์หุ้นดับแบบดับสนิทของผมเนี่ยนะหุ้นนี้เป็นหุ้นที่ผมรู้น้อยที่สุดคือไม่รู้อะไรเลยหมายถึงว่ามันแย่ที่สุดแล้วในทุกการลงทุนที่ผมมีเนี่ยตัวเนี้ยเมาสุดคือซื้อแบบเละๆเทะๆที่สุดแล้วคือไม่รู้อะไรเลยนะครับแล้วก็พอมันขาดทุนเยอะๆก็ยอมรับตัวเองว่า เราไม่รู้จริงๆเนาะเราไม่รู้จะถือมันด้วยหลักการอะไรเช่นกราฟก็ไม่ได้ดูนะมูลค่าพื้นฐานก็ไม่มีอ่ะคือเราไม่ได้ดูสนใจอะไรเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจขายออกไปนะครับเพราะว่ายอมรับตัวเองว่ามันคือความบกพร่องของเราเองนั่นแหละนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เข้าใจมันอย่างแท้จริงนะครับก็ขาดทุนไปจำได้ว่าซื้อไปสักแต่ตอนนั้นซื้อไปไม่เยอะเนื่องจากไม่ค่อยมีเงินสดนะครับก็ซื้อไปประมาณ 20,000 บาทแล้วก็ขาดทุนประมาณ 2,000 บาทนะครับโอ้โหตอนนั้นก็บ่นมากนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆที่ลงทุนมาก็ยังจะแบบค่อนข้างอารมณ์ก็ยังไม่ค่อยนิ่งเนอะก็บ่นโอ้โห 2,000 บาทมันเยอะมากเลยนะนู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแหมถ้าเป็นตอนนี้ก็คงเฉยมากกับเงิน 2,000 บาทนั้นนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นค่าขึ้นครูนะใช้คำนี้แล้วกันค่าขึ้นครูกับตลาดหุ้นที่ไม่แพงจนเกินไปนักนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ถอนตัวออกมาทันซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยผิดพลาดแบบนี้อีกแล้วคือผมจะไม่ผิดพลาดแบบซื้อโดยไม่รู้อะไรเลยอันเนี้ยไม่มันน่าจะเกิดแค่ไม่กี่ครั้งในชีวิตนะครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายคือซื้อแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วซื้อเนี่ยไม่บ่อยนะครับน้อยมากๆหรือว่าหลังจากครั้งนี้ไปก็น่าจะไม่เคยแล้วแต่สิ่งที่มันผิดพลาดบ่อยๆเช่นคิดไปเองว่ามันจะดีเช่นประเมินมูลค่าไว้ดีเกินเหตุมองภาพธุรกิจไว้ดีเกินเหตุแบบนี้มันแก้ยากนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครทำนายอนาคตถูกเสมอไปเนาะบางทีเราก็ทำนายไว้แบบนี้มันอนาคตมันก็ไม่มีใครรู้อย่างเราซื้อหุ้นไว้ตัวนึงเงี้ยล่าสุดซื้อหุ้นไว้ตัวนึงแล้วก็คิดว่าจะดีแต่เจอโควิดอย่างเงี้ยก็แบบใครจะไปรู้ว่าจะเจอโควิดใช่ไหมครับอันนี้เราก็ไม่ค่อยโทษตัวเองนะเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำดีที่สุดแล้วในกรอบความคิดของตัวเองอะแต่หมายถึงว่าย้อนกลับไปในจุดที่ซื้อถือหรือขายเนี่ยเราต้องตอบตัวเองได้ว่าเราทำเพราะอะไรนะครับตั้งอยู่บนสมมติฐานอะไรบ้างซึ่งในอดีตเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างแจ๊สได้ชัดเจนมากว่าเฮ้ยชนะคดีซื้อเลยนะครับกะว่าขึ้นแน่แล้วก็ขาดทุนเละเทะนะฮะก็เป็นภาพที่ สอนผมจนถึงทุกวันนี้นะครับว่าเฮ้ยเราอย่าไปผิดพลาดแบบเดิมอีกเลยนะครับมัน ก็จะได้สอนเรานะครับและสุดท้ายผมก็ค่อนข้างจะเติบโตมาเยอะจากวันนั้นที่ซื้อแจ๊สแล้วก็ขาดทุนไปนะครับหลังจากนั้นผมแทบไม่เคยซื้ออะไรมั่วๆซั่วๆเท่าไหร่นะครับก็มีความแบบ ก็ต้องตั้งใจนิดนึงนะฮะหรือว่ามองภาพมันนิดนึงนะครับซึ่งอันนี้ผมก็อยากจะให้ทุกคนได้กลับไปทบทวนนะการลงทุนของตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วทุกครั้งที่เราซื้อ หรือขายหุ้นเนี่ยเรามีหลักการเพียงพอแล้วหรือเปล่านะครับเราได้คิดหรือเปล่าว่าเราซื้อเพราะอะไรเราขายเพราะอะไรนะครับผมให้หลักการเบื้องต้นอย่างนี้ว่าหลักการโดยพื้นฐานของการลงทุนหลักๆในโลกเนี่ยนะมันจะมี2หลักก็คือเทคนิคอลกับปัจจัยพื้นฐานนะครับหมายถึงว่าถ้าคุณจะซื้อไม่ดูกราฟถ้ากราฟไม่ได้สั่งซื้อก็ต้องเป็นมูลค่าพื้นฐานสั่งให้ซื้อใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเป็นเหตุผลอื่นนะผมจะไม่ buy idea เช่นบอกว่าเฮ้ยข่าวดีมาใช่ไหมครับข่าวดีมาหุ้นน่าจะขึ้นเฮ้ยแต่เราไม่รู้นี่ว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นจะ รับรู้ข่าวดีแบบไหนเนอะใครอยู่ในตลาดหุ้นนานๆก็จะเจอทั้งคำว่า buy on fact แล้วก็ sell on fact คนอาจจะซื้อก็ได้เพราะว่าข่าวดีหรือว่าอาจจะขายก็ได้เพราะว่ารอขายมาแล้วรับรู้ข่าวดีมาก่อนแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ยึดติดกับสิ่งที่เรียกว่ากราฟกับมูลค่าพื้นฐานเยอะๆเพราะว่ามันจะได้เชฟความคิดซึ่งจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการยึดกราฟหรือมูลค่าพื้นฐานเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องถูกต้องหรือว่า 100% เนอะเพราะว่ากราฟก็ผิดได้หรือว่ามูลค่าพื้นฐานเนี่ยก็ผิดได้แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราลดความเสี่ยงที่จะไปลงทุนที่มันผิดพลาดหรือว่าไม่มีหลักการอะไรเลยนะครับอย่างเนี้ยถ้าเป็นแจ๊สนะครับถ้าจะซื้อก็ต้องถามว่า1กราฟมันสั่งซื้อหรือเปล่านะครับใช่ไหมถ้าว่าเราบอกว่าเฮ้ยมันเกิดอันนี้แล้วนะ ATO แบบเอ้ยเห็นกราฟแล้วดีมากเลยนะครับก็ต้องสั่งซื้อซึ่งจริงๆวันนั้นกราฟไม่ได้สั่งซื้อนะครับหรือว่ามูลค่าพื้นฐานอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปดูก่อนว่าเฮ้ยถ้าเขาชนะคดีเนี่ยมูลค่าพื้นฐานเขาจะเปลี่ยนไปไหมเช่นเขาจะได้เงินไหมหรือว่าเขาจะมีความสามารถในการทำกำไรดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่พินิจพิจารณากันไปตามเคส by เคสนะครับแต่เรายังเห็นภาพว่าเฮ้ยมันยังไม่ค่อย มันยังไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่สำหรับตัวผมในวันนั้นนะครับซึ่งในตอนนี้ก็ถือว่า shape ความคิดมาได้ดีมากแล้วแหละนะครับก็ค่อนข้างจะอยู่ตัวแล้วก็โอเคมากกับมุมมองความคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าเอ้ย ความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมผมเชื่อว่าน่าจะเคยเกิดขึ้นกับทุกคนนั่นแหละนะครับมันต้องมีสักครั้งในชีวิตแหละที่เราซื้อหุ้นแบบมั่วๆซั่วๆแบบไม่มีเหตุผลอะไรเลยเป็นความมั่นใจของเราเองล้วนๆว่าฉันซื้อแล้วฉันต้องได้กำไรเชื่อเหอะทุกคนมีนะแบบเรานี่มือขึ้นนะซื้อเดี๋ยวก็ได้ตังค์ไม่ต้องไปตั้งคำถามอะไรเยอะหรอกผมว่าทุกคนเคยเป็นแหละแต่เราจะอยู่กับความรู้สึกแบบนี้ได้นานแค่ไหนผมว่าโชคดีที่คิดแบบนี้แล้วมันขาดทุนไงผมก็เลยอยู่กับมันได้นานมากไม่ได้เพราะว่ามันขาดทุนอะเราเห็นว่าเชื่อตัวเองไปแล้วก็เจ๊งเนอะเราต้องมีหลักการนิดนึงอะครับแต่ถ้ามันก็เป็นอาจจะเป็นความเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นความซวยของบางคนก็ได้นะที่เขาคิดแบบนี้เขาลงทุนแบบนี้แล้วเขาได้เงินอะผมว่ามันอันตรายกว่าซะอีกเพราะว่าการที่เขาลงทุนมั่วๆนะครับลงทุนแบบไม่มีหลักการแล้วเขาได้เงินอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะทำให้เขาเสพติดหรือว่าชอบการลงทุนแบบนั้นก็ได้นะครับซึ่งก็ ลองดูแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะให้มุมมองได้มากแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราอยู่กับวินัยเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะทำให้เราอยู่รอดได้ในระยะยาวนะครับการมาตัดสินใจซื้อครั้งเดียวเนอะเอานักลงทุนมา100คนเนี่ยนะครับเก่งที่สุดในตลาดกับอ่อนที่สุดในตลาดก็ได้มานั่งเรียงกัน100คนเนี่ยแล้วก็มาสั่งซื้อมาดูหุ้นตัวเดียวกันแล้วก็ตัดสินใจซื้อขายพร้อมกันอ่ะผมว่ามันก็มีโอกาสเสมอที่นักลงทุนที่ไม่รู้อะไรเลยอาจจะถูกแล้วนักลงทุนที่รู้ทุกอย่างอาจจะผิดก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นมันมีจำนวนเหตุการณ์เรียงกันไว้มากมายเต็มไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยการตัดสินแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันบอกอะไรไม่ได้เลยนะครับสุดท้ายแล้วผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมองภาพระยะยาวนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ลงทุนแค่ครั้งเดียวเนอะมันแบบอาจจะเราอาจจะถูกครั้งนี้แต่ผิดอีกตลอดไปก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าในระยะยาวเนี่ยวินัยสำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นหลักยึดที่ทำให้เราอยู่รอดได้แต่ในระยะสั้นการเชื่อวินัยก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็นผลทันตาหรืออาจจะไม่ได้นำมาซึ่งรางวัลเลขท้าย2ตัว3ตัวให้กับเรานะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้ลองตัดสินใจดูแล้วกันครับแล้วก็ลองนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผมเนี่ยลองไปศึกษากันดูว่าเอ้ยเป็นยังไงนะครับแล้วถ้าเป็นตัวเราเราจะจัดการหรือแก้ไขกับมันยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับขออภัยด้วยถ้าเสียงจะแหบๆไปหน่อยก็หวังว่าจะได้อะไรกลับไปจาก episode นี้นะครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST